แต่น้อยวีชิปเบรกครับสวย ขอครับ ฮาโดเคนนะเมื่อกี้คือต่อยบนนี่คือวืดใช่ไหมฮาโดเคนไม่ติดใช่ไหมสารภาพ แต่อย่าเพิ่งพิมพ์ตอนนี้นะเล่นไปก่อนเอาดิเอาดีฮะสวิปอู้สตันครับ เออ เข้าไป เข้าไปในร้านนะอยากกินก๋วยเตี๋ยวฮะ เอาดิ เอาแล้วโดนตวัดเลยฮะเออสวยฮะ โอ้โห reset ทุ่มครับ น้องสาวฮะน้องสาว เพิ่งเห็นผู้หญิงคนนี้ไม่เคยได้ดูเลย อย่างนี้เอา เรียบร้อย เฮ้ยทำไม ทำไม Stream Elements ผมมันพูดอีกรอบวะเนี่ย มันเตือนทุกสามชั่วโมงหรือเปล่า <laughs> เอาดิ Joker Mark ฮะเลือดตามฮะแต่ก็ยังมีนะมี ซี เอ นะฮะ confirm เดียวฮะ โอ้ยชินครับโอ้ยยังยังยังมีอีกยกหนึ่งยังมีอีกยกหนึ่ง เจอริวอะไรรูปแบบมันต้องมีงงบ้างใช่ไหม ไปครับ พยายามคอร์สนะฮะแล้วก็ทุ่มไปฮะโอ้โห Sonic Side มาพอดีฮะโคใส่ขาวอ่ะยอมฮะดูจวบจวบฮะลากเข้ามาเขี่ยฮะทัตสึลอดช่องไปฮะแย่ร่างฮาโดเคนนะอันนี้ไม่ดีครับไม่ดี เอ้ยเอ้ยดีครับนิดไม่ทันฮะ พอดีครับอีชินครับระวัง ซี เอ ระวังแอะ ไม่ตายไม่ตายยังมียังมีโอกาสแต่เขายังมีเกตนะเราก็มีเกตนะวีทิกทั้งคู่นะฮะเลือดเท่ากันนะ อุ้ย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 ไม่ เรียบร้อย เสร็จนะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กันนะฮะหรือเพื่อนๆที่เปย์ดาวแล้วก็เปย์ แต้ม twitch มาให้ด้วยนะฮะบอกอะไร เปบิดเปบิด เจอกันใหม่อังคารหน้ากับรายการเล่นไปคุยไปนะฮะสามทุ่มครึ่งส่วนวันนี้ ขอตัวไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนที่สนใจรายการถ่ายทอดสดเล่นเกม Street Fighter ไฟว์ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจนมสดร้อนทาง Facebook ครับ